สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสี่ ยะลา ให้ความสำคัญกับการดูแลสิ่งแวดล้อม และการปรับปรุงทัศนียภาพของสถานที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างบรรยากาศที่ร่มรื่น สะอาด และเอื้อต่อการเรียนรู้ พร้อมให้บริการประชาชนด้วยความประทับใจ เพราะการพัฒนาไม่ได้เกิดจากตำราเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากสถานที่ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และสภาพแวดล้อมที่สร้างแรงบันดาลใจ ที่นี่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสี่ ยะลา เราเชื่อว่าสภาพแวดล้อมที่ดี คือจุดเริ่มต้นของคุณภาพที่ยั่งยืน เรามุ่งมั่นพัฒนาสถานที่และสภาพแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปรับปรุงอาคารเรียนให้ทันสมัย แข็งแรง และเหมาะสมกับผู้ใช้งานทุกกลุ่ม ห้องฝึกอบรมทุกแห่งถูกจัดสรรอย่างเป็นระบบ พร้อมเครื่องมือที่ครบถ้วนและได้มาตรฐาน เพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ฝึกทักษะตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน เราใส่ใจทุกจุดบริการ ตั้งแต่การจัดโซนพักผ่อน พื้นที่สีเขียว ระบบรักษาความปลอดภัย ไปจนถึงพื้นที่บริการประชาชน ที่สะอาด สะดวก และเข้าถึงง่าย สิ่งเหล่านี้คือผลลัพธ์ที่เกิดจากความตั้งใจจริง และได้รับผลตอบรับในทางที่ดีอย่างต่อเนื่อง
มาเรียนที่นี่รู้สึกสะดวก ปลอดภัย และมีแรงบันดาลใจครับ
เราไม่หยุดแค่การปรับปรุงพื้นที่ให้สวยงาม แต่เราใส่แนวคิดใหม่ เพื่อสร้างสถานที่ที่ตอบโจทย์คนทุกกลุ่มทุกวัย ห้องฝึกอบรมบางส่วนถูกพัฒนาให้เป็น Smart Classroom รองรับการเรียนทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์ ด้วยระบบภาพ เสียง และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เราจัดสรรพื้นที่ส่วนกลางเป็น Core Learning Space เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน และการใช้พื้นที่แบบยืดหยุ่น ในด้านสิ่งแวดล้อม เรานำหลัก Green Concept มาใช้ทั้งการปลูกต้นไม้เพิ่ม รณรงค์ลดพลาสติก และปรับภูมิทัศน์ให้ร่มรื่นน่าอยู่ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่แนวคิด แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นผลจริง ทั้งต่อเจ้าหน้าที่และประชาชนที่เข้ามาใช้บริการ เบื้องหลังสถานที่ที่น่าอยู่ คือหัวใจของคนทำงานทุกคน เราส่งเสริมให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการพัฒนาสภาพแวดล้อมอยู่เสมอ ผ่านกิจกรรมจิตอาสา เช่น Big Cleaning Day การแต่งสวน และการเสนอไอเดียปรับปรุงพื้นที่ เราสร้างระบบสนับสนุน เช่นเวที เค เอ็ม เวที คิว ซี ซี ให้ทุกคนได้แลกเปลี่ยน เรียนรู้ และลงมือทำจริง เพราะเราเชื่อว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนต้องเริ่มจากการร่วมมือของทุกคน เรามองการพัฒนาเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ชั่วคราว สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสี่ ยะลา วางแผนการพัฒนาคุณภาพระยะยาว ทั้งด้านกายภาพ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้พลังงานสะอาด และการปรับพื้นที่ให้รองรับกลุ่มเปราะบางตามแนวคิด Universal Design เราทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ เอกชน ชุมชน เพื่อให้สถานที่แห่งนี้เติบโตไปพร้อมกับคุณภาพของคนในพื้นที่จังหวัดยะลา
สถานที่และสภาพแวดล้อมที่ดี ไม่ได้เป็นแค่สิ่งปลูกสร้าง แต่เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของการเรียนรู้ ที่นี่เราสร้างพื้นที่ให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมจะพัฒนาทักษะได้อย่างเต็มศักยภาพ เพราะเราเชื่อมั่นและเชื่อว่าคุณภาพของสถานที่คือรากฐานของคุณภาพของคน
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสี่ ยะลา พื้นที่แห่งการสร้างคุณภาพแรงงานไทย